สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องผีญี่ปุ่นที่เจอมากับตัว เรื่องมันเริ่มจากตอนที่ผมไปเที่ยวเชียงใหม่ แล้วพักในโรงแรมเก่าแก่แห่งหนึ่ง คืนแรกก็ไม่มีอะไร แต่คืนที่สองสิครับ ตอนประมาณตี 3ผมตื่นขึ้นมาเพราะรู้สึกเหมือนมีคนจ้องอยู่ พอลืมตาขึ้นมาก็เห็นเลยครับ ผู้หญิงใส่ชุดกิโมโนสีขาว ผมยาวปิดหน้า ยืนอยู่ปลายเตียง ผมนี่ตัวแข็งทื่อ พูดอะไรไม่ออก ทันใดนั้น เธอก็พูดขึ้นมาด้วยเสียงแหบพร่า หา ผม ของฉัน ผมนี่ขนลุกซู่ รีบคว้าพระที่คอมาสวดมนต์ พอสวดมนต์จบ เธอก็ยังยืนอยู่ตรงนั้น ผมเลยฮึดสู้ ถามไปว่า คุณเป็นใคร ต้องการอะไร ผีญี่ปุ่นตนนั้นตอบว่า ผม ฉัน หาย อยู่ที่นี่ ผมเลยบอกไปว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า ผมจะช่วยหา พอถึงตอนเช้า ผมรีบไปถามพนักงานโรงแรม เขาก็บอกว่าเมื่อก่อนมีคนญี่ปุ่นมาพัก แล้วทำวิกผมหายไป ผมเลยลองเดินหาดู ปรากฏว่าเจอวิกผมสีดำยาวซ่อนอยู่ใต้เตียง ผมรีบเอาวิกไปวางไว้ที่เดิมที่ผีญี่ปุ่นยืนอยู่เมื่อคืน แล้วก็พูดว่า ผมคุณอยู่นี่แล้วนะครับ จากนั้นก็ไม่เจออะไรอีกเลย เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผีญี่ปุ่นก็มาตามหาของในไทยได้เหมือนกัน ใครเจอก็ใจดีช่วยๆเขาหน่อยนะครับ